เหลือ ห้าพัน กว่าบาทก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ เพราะว่า เดือนกุมภาเนี่ยก็เป็นปีที่เขาต้องจ่ายภาษีกันนะครับ โบสถ์ของเราต้องจ่ายภาษีประมาณสักเกือบหมื่นได้นะครับขอบคุณพระเจ้าที่ มีเงินเหลืออยู่ ในวันนี้นะครับผมจะเทศจากพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสาม บอกว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้เพราะมีพระองค์ผู้เสริมกำลังให้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้เพราะมีพระองค์ผู้เสริมกำลังให้แก่ข้าพเจ้า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะว่าไป ผมก็เห็นว่าชีวิตของเราในโลกนี้เนี่ยเรามักจะเจออะไรที่มันเรารู้สึกว่ามันเกินกำลังของเราอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องธุรกิจเรื่องความสัมพันธ์กับคนสุขภาพบ้านและก็รถอะไรเงี้ยทุกอย่างที่เป็นปัญหาที่เข้ามาเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เรามักจะเจอกับอะไรที่มัน เรารู้สึกว่าเกินกำลังของเราเสมอ เช่นถ้าเกิดคนมาโกงเงินเราสักร้อยหนึ่งเราคงไม่รู้สึกอะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดคนมาโกงเราสักสามหมื่นเงี้ยเออมันก็เกินกำลังของเราไปหน่อย หรือว่า บางทีเรารู้สึกว่าทำงานหนักมันก็โอเคนะแต่ว่าถ้าเกิดเจอคนในที่ทำงานมาหักหลังเราอะไรอย่างนี้ก็รับได้ยากหน่อย บางทีเรื่องสุขภาพนะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องแค่มีดบาดผมคงไม่รู้สึกอะไรแต่เจอไมเกรนผมก็รู้สึกว่ามันก็หนักเกินกำลังผมเหมือนกัน หรือบางทีคำพูดของคนบางคนนะครับที่เราเจอถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักกันมาว่าเราเราคงจะไม่รู้สึกอะไรมากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เรารักเช่นพ่อแม่เราอะไรอย่างนี้มาว่าเราเราก็เราก็รู้สึกว่ามันก็หนักเกินไปหน่อยดังนั้นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเราที่ที่ผมก็รู้สึกว่า มันหนักเกินไปที่เราจะที่เราจะเจอเราก็รู้สึกว่ามันหนักเกินกำลังของเราไปกว่าที่เราจะ จัดการได้นะครับแต่ว่าพระคัมภีร์ก็บอกไว้นะครับว่า ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้เพราะมีพระองค์ผู้เสริมกำลังให้แก่ข้าพเจ้า จริงๆแล้วคนที่เขียนก็คือเปาโลนะครับเปาโลเนี่ยเขาก็เจออะไรที่ที่หนักหนามากเหมือนกัน สัก สองพัน ปีที่แล้วเนี่ยพระเจ้าก็เรียกเขาให้ให้เดินทางทั่วยุโรปเพื่อไปประกาศเรื่องพระเยซูครับเมื่อสัก สองพัน ปีที่แล้วเปาโลก็เขียนว่าเขาเจออะไรบ้างนะครับในระหว่างการเดินทาง สองพัน ปีในช่วงนั้นนะครับ ข้าพเจ้า เอามาจากสองโครินธ์นะครับสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าถูกเฆี่ยนตีนับครั้งไม่ถ้วน อยู่ในขั้นสาหัสเจียนตายหลายครั้ง ชาวยิวฆ่าชาวยิวเฆี่ยนข้าพเจ้าห้าครั้งครั้งละสี่สิบทีหักออกเสียหนึ่งทีทำไมถึงเป็นสี่สิบหักออกซะหนึ่งเอ่ยสี่สิบหักออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่ สามสิบเก้าเพราะว่ากฎบัญญัติของยิวบอกว่าอย่าตีคนให้ถึงสี่สิบทีเขาก็เลยตีไปสามสิบเก้าที เปาโลโดนไปกี่ครั้งเอ่ย ห้าครั้งนะครับห้าครั้ง ข้าพเจ้าถูกโบยด้วยไม้เรียวสามครั้งถูกหินขว้างหนึ่งครั้งหินขว้างนี่คือเขาจะฆ่าให้ตายนะครับเขาก็เอาหินมาก้อนใหญ่ๆมาไล่ขว้างกันให้ตาย เรือแตกสามครั้งข้าพเจ้าลอยคออยู่กลางทะเลตลอดทั้งวันและทั้งคืน ใครเคยเจอบ้างเรือแตกก็คงไม่เคยนะครับข้าพเจ้าเดินทางตลอดเวลาได้รับภัยจากแม่น้ำจากโจรจากคนชาติเดียวกันเองจากบรรดาคนนอกเผชิญภัยทั้งในตัวเมืองและในถิ่นทุรกันดาร ภัยในทะเล และภัยจากพี่น้องจอมปลอมข้าพเจ้าทำงานหนักและทนต่อความลำบากไม่ได้หลับนอนหลายคืน ทั้งหิวและกระหายบ่อยครั้งที่ไม่มีอาหารรับประทานใครเคยเจอบ้างเอ่ยก็คงไม่เคยเจอนะครับ เราอาจจะแค่ ไม่ค่อยมีเงินแต่ก็ไม่เคยถึงขั้นไม่มีอาหารรับประทาน แต่เปาโลบอกว่าเขาทั้งหิวทั้งกระหายบ่อยครั้งไม่มีอาหารรับประทานทั้งหนาวและเปลือยกาย สองพัน ปีที่แล้วเนี่ยพระเจ้าก็เรียกเปาโลเนี่ยให้เดินทางไปทั่วยุโรปนะครับเพื่อพูดเรื่องพระเยซูให้คนอื่นฟัง ทีนี้จะเดินทางมันต้องใช้อะไรเอ่ย ใช้เงินถูกไหมใช้เงิน เปาโลก็เขามีอาชีพคือเย็บเต็นท์นะครับเย็บเต็นท์ขาย ถ้าทำงานไปด้วยเดินเย็บเต็นท์ไปด้วยเดินทางไปด้วยเนี่ยจะมีเวลาเย็บเต็นท์ได้เท่าเดิมไหม ก็ไม่เท่าเดิมใช่ไหมคือถ้าเกิดเราทำงานเนี่ยแต่ว่าเราต้องเดินทางไปด้วยเราก็มีเวลาทำงานน้อยลงรายได้ก็เป็นไงเอ่ย ก็น้อยลงแต่ต้องเดินทางเท่าเดิมเอาเงินไปจ่ายค่าเดินทาง ก็เลยไม่ค่อยเหลือไปจ่ายค่า อาหารก็เลยต้องกินอาหารน้อยลงพอเดินทางเมื่อก่อนเดินทางด้วยเรือใช่ไหมเจอพายุเรือก็ แตกเดินทางผ่านที่เปลี่ยวๆก็เจอ โจรปล้น ไปประกาศบางเมืองเขาไม่ชอบก็เจอไล่ฆ่าเจอทำร้ายเปาโลก็เจอสิ่งนี้มามากมายเปาโลก็คงจะคิดว่าเออมันมันก็เกินกำลังเนาะเกินกำลังที่คนคนหนึ่งจะรับได้ แต่เปาโลก็เขียนว่าไงนะครับจากฟิลิปปีข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้เพราะมีพระองค์ผู้เสริมกำลังให้แก่ข้าพเจ้าเปาโลบอกว่าที่เขาสามารถไปประกาศข่าวประเสริฐอย่างที่พระเจ้าเรียกให้เขาไปทำแล้วต้องเจอกับอะไรอย่างเงี้ยสาหัสสากรรจ์ เจอคุกเจอตารางเจอคนทำร้ายเจอความหิวเจอการลอยคอกลางทะเลที่ทนต่อสิ่งเหล่านี้ได้เพื่อไปประกาศข่าวประเสริฐได้เพราะอะไรเอ่ยเพราะ พระองค์เสริมกำลังให้แก่ข้าพเจ้า จริงๆตอนที่เปาโลเขียนฟิลิปปีนะครับเขียนอันนี้เนี่ยก็เขียนจากในคุกนะครับที่ข้าพเจ้าทนอยู่ในคุกได้ก็เพราะว่า พระองค์มีพระองค์ผู้เสริมกำลังให้แก่ข้าพเจ้า พระเจ้าก็มีแผนการสำหรับชีวิตเปาโลนะครับก็คือว่าให้เปาโลเนี่ยเดินทางทั่วยุโรปไปพูดเรื่องพระเยซูให้คนอื่นฟัง แต่ว่ามันง่ายไหมเอ่ย มันก็ไม่ง่ายเขาต้องเจออะไรมากมายแต่เขาก็บอกว่าที่เขาทำได้ก็เพราะมีพระเยซูผู้เสริมกำลังให้เขา จริงๆเนี่ยเมื่อเมื่อผมมาคิดถึงเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ผมก็มองที่สมาชิกโบสถ์ Tlc เนี่ยผมก็รู้สึกจริงๆว่าพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ในแผนการอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่แล้วผมเห็นเออใหม่เปิดคลินิกเนาะเห็นยุ้ยทำงานโรงงานอะไรเงี้ย เห็นก๊อฟเป็นกุ๊ก ก็ก็ก็รู้สึกว่าเราแต่ละคนเนี่ยก็อยู่ในแผนการของพระเจ้าอยู่แล้ว เรากำลังอยู่ในแผนการของพระเจ้าอยู่และพระเจ้าก็จะใช้สิ่งที่เราทำเนี่ย วันหนึ่งเพื่อนำคนมากมายมาหาพระเจ้าผมผมรู้สึกจริงๆว่าเราอยู่ในแผนการของพระเจ้าแล้วก็วันหนึ่งพระเจ้าจะใช้ชีวิตเรานี่แหละในการนำคนนะครับมากขึ้นมากขึ้นมารู้จักพระเจ้า โอเคเราก็อยู่ในแผนการของพระเจ้านะครับผมก็รู้สึกอย่างนั้น แต่แต่ถามว่าเราอยู่ในแผนการของพระเจ้าเนี่ยมันง่ายไหม ก็ไม่ง่ายเปาโลอยู่ในแผนการของพระเจ้าง่ายไหมเอ่ยก็ไม่ง่ายเราซึ่งอยู่ในแผนการของพระเจ้าซึ่งพระเจ้าอยากจะใช้ชีวิตเราเนี่ยในการนำคนมารู้จักพระเจ้า ถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายการอยู่ในแผนการของพระเจ้าก็ไม่ง่ายนะครับเราก็จะเจอสิ่งที่เป็นความยากลำบากมากมายที่เรากำลังเจอสิ่งที่เราต้องเจอและเราก็คิดว่ามันก็หนักกว่าที่เราจะแบกรับได้ ถ้าเรารู้สึกอย่างนี้ก็ให้เราพูดเหมือนที่เปาโลพูดนะครับข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้เพราะมีพระองค์ผู้เสริมกำลังให้แก่ข้าพเจ้า จริงๆเนี่ย เมื่อพระเจ้ามองลงมานะครับพระเจ้าก็เห็นว่าเราเนี่ยอยู่ในแผนการของพระเจ้าแล้ว และพระเจ้าก็จะใช้ชีวิตเราเนี่ย ทำให้คนรู้จักพระเจ้า ซาตานมองลงมาซาตานก็เห็นเหมือนกันว่าเราอยู่ในแผนการของพระเจ้าอยู่ ดังนั้นซาตานก็อยากจะให้เราเนี่ยท้อใจซาตานก็จะบอกว่าซาตานก็จะทำให้เรามีความคิดว่าเออมันไม่ไหวหรอกเลิกเถอะเราเดินต่อไปไม่ได้หรอก พอเราเริ่มรู้สึกนี้ก็ให้รู้ว่าซาตานเนี่ยเป็นผู้ที่ใส่ความคิดนี้เนี่ยเข้ามาในสมองของเรา เราก็ต้องพูดอย่างที่เปาโลพูดว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ เพราะมีพระองค์ผู้เสริมกำลังให้แก่ข้าพเจ้า จริงๆเนี่ย เมื่อเมื่อเราอยู่ในโลกใบนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในแผนการของพระเจ้ามันก็ไม่ง่ายเพราะว่าโลกใบนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วยความบาปซึ่งเกิดมาตั้งแต่สมัยปฐมกาลนะครับดังนั้น มีคนมากมายที่ที่อยากให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา มีคนมากมายที่มีความไม่ดีในตัวแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ดีกับเรา และเราเอง ก็ดีพร้อมไหมเอ่ย เราเองก็ไม่ดีพร้อมด้วยก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นความอ่อนแอและเป็นความบกพร่องของเรา ดังนั้นเนี่ย เพราะว่าคนอื่นก็ก็มีความไม่ดีเราเองก็มีความไม่ดีมันจึงไม่ง่ายนะครับที่ที่เรา จะอยู่ในแผนการของพระเจ้าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในแผนการของพระเจ้ามันก็ไม่ง่ายอยู่ดีเพราะว่าคนรอบตัวเราก็ก็มีความไม่ดีมากมายเราเองก็มีความไม่ดีทั้งหลายอย่าง ดังนั้นมันมันจึงมีความยากลำบากทีเดียวนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องวันนี้คือว่าถ้าเรารู้สึกว่า มันลำบากเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า เราต้องพึ่งพากำลังของพระเจ้าเราต้องให้พระเจ้าเนี่ยเสริมกำลังให้แก่เรา เปาโลบอกว่า พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้เสริมกำลังให้เขาทำทุกสิ่งได้เปาโลก็พูดไว้แค่นี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ การที่จะให้พระเจ้าเสริมกำลังกับเราเนี่ยมันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยคือว่าเราเองเนี่ยต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเปิดโอกาสให้พระเจ้าเนี่ยเสริมกำลังให้แก่เราด้วย ดังนั้นในช่วงนี้นะครับผมจะพูดถึง เอ่อบางสิ่งบางอย่างที่เรา กระทำได้เพื่อเปิดโอกาสให้พระเจ้าเนี่ยเสริมกำลังให้แก่เรา เรา เปิดโอกาสให้พระเจ้าเสริมกำลังให้แก่เราโดยการทำในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำซึ่ง ฟังแล้วดูเหมือนกับเป็นการลดสิ่งต่างๆที่เรามี มีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พระเจ้าบอกให้เราทำแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากทำเพราะดูเหมือนกับว่ามันจะลดสิ่งต่างๆที่เรามีลงไป แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเรายอมทำสิ่งเหล่านั้นที่พระเจ้าบอกให้เราทำซึ่งดูเหมือนกับว่าจะลดสิ่งบางอย่างที่เรามีเนี่ยมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้พระเจ้าเนี่ยเสริมกำลังให้แก่เรานะครับ แล้วก็ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะ ไม่ง่ายที่จะทำมันต้องอาศัยความเชื่อที่จะทำเพราะว่า โดยความคิดแบบมนุษย์เนี่ยเราจะรู้สึกว่าถ้าเราทำสิ่งนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามีมันจะถูกลดลงไปเราจึงไม่อยากทำแต่พระเจ้าก็จะบอกให้เราทำเพราะว่ามันจะเป็นการเปิดโอกาสให้พระเจ้าเสริมกำลังให้แก่เรานะครับผมยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างเช่น การจัดสรรเวลาเพื่อพักผ่อนเนาะการจัดสรรเวลาเพื่อพักผ่อน พระเจ้าบอกให้เราจัดสรรเวลาเพื่อพักผ่อน มันลดอะไรของเราลงไปเอ่ย ลดอะไรนะ ลดการทำงานแต่มันลดอะไรด้วย ลดเงินด้วยจริงๆเนี่ยพระเจ้าบอกว่าให้เราเนี่ยจัดสรรเวลาเพื่อพักผ่อน ให้จัดสรรเวลาที่จะ ให้เราเนี่ยเลิกคิดเรื่องงานเลิกหมกมุ่นเรื่องงานไปทำบางสิ่งบางอย่างที่เราทำแล้วเรารู้สึกสนุกชอบแล้วก็ผ่อนคลาย แต่หลายครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้อะเพราะว่าถ้าทำเนี่ยเดี๋ยวงานจะไม่เสร็จเดี๋ยวรายได้จะไม่พอ เออเดี๋ยวจะอ่านหนังสือเตรียมสอบไม่ทัน ไอ้สิ่งที่อยากจะให้เสร็จก็จะไม่เกิดขึ้นเราจึงไม่ยอมจัดสรรเวลาเพื่อพักผ่อน แต่จริงๆเนี่ย ใครเป็นคนบอกให้เราจัดสรรเวลาเพื่อพักผ่อนเอ่ย พระเจ้า ดังนั้นถ้าเราไม่ยอมพักผ่อนเนี่ย เรากำลังพึ่งพากำลังของใครเอ่ย ของเราและเราก็ปิดประตูที่จะให้พระเจ้าเนี่ยมาเสริมกำลังเรา ดังนั้นถ้าเรายอมจัดสรรเวลาเพื่อพักผ่อน เราต้องมีความเชื่อทีเดียวนะครับว่า พระเจ้าจะเสริมกำลังเราทั้งร่างกายและจิตใจและปัญญาให้งานเสร็จ ให้ผลงานให้ผลของหกวันมันเท่ากับเจ็ดวันให้รายได้ของหกวันเท่ากับ เจ็ดวันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพักผ่อนเนี่ยมันต้องใช้ความเชื่อทีเดียวเพราะเราจะรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะต้องถูกลดลงไปเราจะทำงานได้น้อยลงเราจะมีเวลาอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบน้อยลงรายได้เราจะน้อยลง แต่จริงๆแล้วนะครับผมอยากจะบอกว่าพระเจ้าเนี่ยชอบใจเมื่อเห็นเราจัดสรรเวลาพักผ่อน โดยประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับหลายๆครั้งเนี่ยพระเจ้าเข้ามาหาผมมาตรัสในใจมาให้ความคิดดีๆเมื่อตอนที่ผมกำลัง พักผ่อน สิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นเมื่อผมทำงานอยู่สะท้อนว่าพระเจ้าเนี่ยชอบการที่เราจัดสรรเวลาเพื่อพักผ่อนและพระเจ้าก็ชอบที่จะเข้ามาหาเราเมื่อเรากำลังพักผ่อนอยู่ หลายๆครั้งผมพักผ่อนอยู่ผมรู้สึกว่าพระเจ้าก็เข้ามา พูดสิ่งดีๆทำให้มีกำลังใจทำให้มีความหวังใจทำให้มีความกระตือรือร้นที่จะมาลุยงานต่อไป สิ่งสิ่งที่มันน่าเศร้านะครับก็คือว่าเอ่อผมเห็นหลายคนที่เป็นคนทำงานในพันธกิจเนี่ย ทำงานจนไม่พักผ่อน แล้วเกิดปรากฏการณ์ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามันเบิร์นเอาท์เนี่ยเนาะคือว่าจิตใจมันพังร่างกายมันพังแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อีก เออ สักสักเอ่อหลายปีก่อนนะผมก็ไปเรียนที่ต่างประเทศแล้วเขาก็เล่าถึง คนคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ พระคัมภีร์ให้ผมฟังเขาบอกว่าคนนั้นเนี่ยทำงานไม่พักผ่อนเป็นเวลานานจนในที่สุดก็เบิร์นเอาท์แล้วทำอย่างเงี้ย คือแบบว่าพูดกับเมียกับลูกไม่ได้ต่อไปจนเขาต้องส่งโรงพยาบาลเพราะว่า ทำงานหนักจนไม่พักผ่อนแล้วเมื่อทำงานหนักจนไม่พักผ่อนเขาพึ่งกำลังใครเอ่ยพึ่งกำลัง ตัวเองเขาไม่อนุญาตให้พระเจ้าเข้ามาเสริมกำลังเขา ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้พระเจ้าเนี่ยเข้ามาเสริมกำลังเราให้เราสู้กับสิ่งต่างๆได้เราต้องจัดสรรเวลาพักผ่อนนะครับ การพักผ่อนไม่ใช่เป็นการขี้เกียจแต่เป็นการลดการพึ่งพาตัวเองเพื่อให้พระเจ้ามาเสริมกำลังเรา พระเจ้าบอกให้เรา มีการร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องในพระคริสต์อย่างสม่ำเสมอพระเจ้าอยากจะให้เราสร้างวินัยจัดสรรเวลามาร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องสม่ำเสมอ ถ้าเรา จัดสรรเวลาเรื่องนี้สม่ำเสมอ เราถูกลดอะไรบ้าง เยอะเนาะจริงๆแล้วคิดดู ลดเวลาทำงาน ลดรายได้ถูกไหม ถูกลดการลดการพักผ่อนถ้าเราอยากนอนสบาย ก็ไม่ได้ถูกไหมหรือถ้าเราอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนก็ ก็ไม่ได้เช่นกันดังนั้นสิ่งที่ต้องถูกลดลงไปอีกก็คือความสนุกสนานในชีวิต ดังนั้นถ้าเราจัดสรรเวลามาสามัคคีธรรมกับพี่น้องคือมาโบสถ์อาทิตย์เช้าสม่ำเสมอเนี่ย เราต้อง ถูกลดหลายอย่างทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานการอ่านหนังสือสอบ เอ่อ การ นอนการไปเที่ยวความสนุกสนานต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่จัดสรรเวลาเรื่องนี้ เราคิดว่าโอเคเราจะ ไม่อยากมาโบสถ์สม่ำเสมอเพราะเราไม่อยากจะเสียรายได้เราไม่อยากจะเสีย การทำงานเราไม่อยากจะเสียเวลานอนเราไม่อยากจะเสียเวลาการไปเที่ยวกับเพื่อน เราก็กำลังพึ่งพาตัวเองในเรื่อง รายได้ ในเรื่องการพักผ่อน ในเรื่องความชื่นชมยินดีในชีวิตเช่นความสนุกสนานอะไรเงี้ยเนาะ เรื่อง ผลการเรียนด้วย แต่ถ้าเราจัดสรรเวลาเพื่อมา สามัคคีธรรมมาโบสถ์อย่างสม่ำเสมอเนี่ย เราลดสิ่งที่ เรากำลังลดเรายอมให้สิ่งที่เราทำได้ด้วยกำลังของเราเนี่ยมันถูกลดลงไป แต่เรา ยอมให้พระเจ้ามาเสริมกำลังเราในเรื่อง งานเรื่องรายได้เรื่อง ผลการเรียนเรื่องความชื่นชมยินดีในชีวิต จริงๆนะครับถ้าเกิดเราไปถามคริสเตียนว่าคริสถ้าเกิดเราไปทำวิจัยนะแล้วถามคริสเตียนว่าคริสเตียนเนี่ยได้รับการเสริมกำลังจากพระเจ้าบ่อยที่สุดเนี่ยในช่วงไหน ช่วงไหนรู้ไหมช่วงที่มาประชุมกับพี่น้องคริสเตียน พระเจ้าเนี่ยเสริมกำลังร่างกายของผมให้ผมหายโรคตอนที่ผมมาประชุมกับพี่น้องคริสเตียนพระเจ้าไม่ได้รักษาผมตอนที่ผมนอนอยู่ที่บ้านผมเคยเป็นภูมิแพ้ผมเคยเป็นเอ่อ แล้วก็เคยเคยปวดหลังแบบเรื้อรังรักษาไม่หายพระเจ้ารักษาผมตอนที่ผมมาประชุมกับพี่น้องคริสเตียน ถ้าถามพี่น้องคริสเตียนว่าพี่น้องคริสเตียนได้รับกำลังใจได้รับความกระตือรือร้นในชีวิต ได้รับความหวังมากที่สุดตอนไหน ก็ตอนที่เขามาประชุมกับพี่น้องคริสเตียนเพราะว่าพระเจ้าอยากจะเสริมกำลังเราตอนเราประชุมกับพี่น้องคริสเตียนพระเจ้าตั้งการประชุมกับพี่น้องคริสเตียนเนี่ยไว้เป็นที่ที่พระเจ้าจะเสริมกำลังเรานะครับ มีบางสิ่งบางอย่างอีกที่พระเจ้าบอกให้เราทำแล้วเราดูเหมือนมันจะลดลดบางสิ่งบางอย่างที่เรามีลงไปแต่ถ้าเราทำมันจะเปิดโอกาสให้พระเจ้าเนี่ยเข้ามาเสริมกำลังเรา การถวายเงินให้พระเจ้า ถ้าเราทำมันลดอะไรเอ่ย ลดเงินที่จะใช้จ่ายลดเงินที่เราจะเก็บลงไป แต่ถ้าเราไม่ทำ เราก็บอกว่าข้าพเจ้าจะพึ่งขาของข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าจะพึ่งตัวของข้าพเจ้าเองในการ ในเรื่องการเงินเงินที่ข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าจัดสรรจะใช้แบบนี้ แต่ว่า เรากำลังพึ่งตัวเราเองถ้าเราไม่ยอมลดเงินที่เรามีโดยถวายให้พระเจ้าเนี่ยเราก็พึ่งพาเรื่องการเงิน พึ่งพาตัวเองเรื่องการเงินของเรา แต่ถ้าเราถวายเงินให้กับพระเจ้า เราก็ลดการพึ่งพาตัวเองเรื่องการเงินลงไปแล้วไปพึ่งพระเจ้าแทนเราอนุญาตให้พระเจ้ามาเสริมกำลังของเราในเรื่องการเงิน อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากยกที่อยากจะยกเป็นตัวอย่างด้วย การสารภาพบาปของเราให้คนที่เหมาะสมฟังพระคัมภีร์บอกว่าให้เราพูดถึงความบาปของเราเนี่ยให้กับคนบางคนที่เราไว้ใจที่เติบโตในพระคริสต์ฟัง ถ้าเราทำสิ่งนี้เนี่ยเราลดอะไรของเราลงไปเอ่ย เราลดหน้าตาของเราถูกไหม เราลดหน้าตาของเราเราลดความภาคภูมิใจของเราลงไป เออ ช่วงช่วงที่ผ่านมานะครับ ผม มีมีสิ่งอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งซึ่งผมก็รู้ว่าเป็นความบาปในใจของผมเองคือ ผม ไม่อยากเห็นคนบางคน นอก ที แอล ซี นะครับเป็นคนที่ผมรู้จักผมไม่อยากจะเห็นเขาเหล่านั้นเนี่ยได้รับพระพรจากพระเจ้าผมไม่อยากจะเห็นคนเหล่านั้นเนี่ยได้รับสิ่งดีๆจากพระเจ้าเพราะว่าผมเห็นว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมีสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตอะไรบ้าง แล้วผมรู้สึกรับไม่ได้ถ้าถ้าเขาจะรับสิ่งดีๆจากพระเจ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ดีนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าผมไม่เคยรู้สึกอย่างนี้กับคนใน ที แอล ซี นะเพราะว่าพระเจ้าก็ใส่ความรักเป็นพิเศษกับคนใน ที แอล ซี ลงมาในใจของผมแต่มีคนบางคนที่นอก ที แอล ซี แล้วผมรู้สึกว่าเขามีนิสัยที่ไม่ดีบางอย่างผมรับไม่ได้ที่จะเห็นเขาได้รับสิ่งดีๆจากพระเจ้าผมไม่อยากจะมีส่วนใดๆให้เขารับสิ่งดีๆในชีวิตจากพระเจ้า ผมก็ต้องไปสารภาพความบาปเรื่องนี้เนี่ยให้กับคนบางคนที่ผมไว้ใจที่เขาเติบโตในพระคริสต์ฟัง ผมเห็นว่าเมื่อผมทำสิ่งนี้ไปเนี่ยพระเจ้ามาเสริมกำลังผมในเรื่องความอ่อนแอ สัปดาห์ต่อมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมโอเคขึ้นนะถ้าคนคนนั้นเนี่ยจะรับสิ่งดีๆจากพระเจ้าและผมก็รู้สึกว่าผมก็โอเคถ้าพระเจ้าอยากจะใช้ชีวิตผมเนี่ย ให้เป็นเครื่องมือในการให้คนเหล่านั้นเนี่ยรับสิ่งดีๆจากพระองค์ จะเห็นว่าพระเจ้าก็มาเสริมกำลังผมในเรื่องที่ผมอ่อนแอเมื่อผม ทำบางสิ่งที่พระเจ้าสอนคือสารภาพบาปให้คนอื่นฟังซึ่งมันลดศักดิ์ศรีของผมลงไปมันลดความภาคภูมิใจของผมลงไปมันลดหน้าตาของผมลงไปด้วย ผมผมก็อยากจะให้เราเออลองคิดดูนะครับ อะไรบ้างที่พระเจ้า สอนให้เราทำและคำสอนเหล่านั้นเนี่ยเราไม่อยากทำเพราะว่ามันลดสิ่งที่เรามีลงไปมันลดหลายสิ่งหลายอย่างของเราลงไป แต่อยากอยากจะบอกพี่น้องว่า ถ้าเราทำเนี่ย การที่เรายอมลดสิ่งต่างๆของเราลงไปเนี่ยมันเป็นการเปิดประตูให้พระเจ้าเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาเสริมกำลังเรา มาเสริมในสิ่งที่เราไม่มีเป็นการเปิดโอกาสให้พระเจ้ามาเสริมกำลังของเราในเรื่อง ทรัพย์สินเรื่องปัญญาเรื่องความชื่นชมยินดีเรื่องความอ่อนแอของเรา ในในเวลานี้นะครับก็อยากจะใช้เเวลาสักนิดหนึ่งลองอธิษฐานด้วยกันนะครับเออ ลองอธิษฐานถามพระเจ้าว่ามีอะไรบ้างที่พระเจ้าอยากจะให้เราทำ แล้วก็สิ่งนั้นเนี่ยให้เราลองคิดดูว่ามันจะลดอะไรของเราลงไป ครับ ผมขอยก เราอธิษฐานด้วยกันนะ